สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี นี้ถึง อี พี ห้า แล้วนะครับ ยังเป็นเรื่องโมลอยู่นะครับ แต่คราวนี้จะให้ดูโจทย์ที่มีการประยุกต์เนื้อหามากขึ้นนะครับ อ่ะ เราลองมาดูจากการคำนวณนะครับ เนื้อหาจากครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องโมล โมล หรือครูจะใช้ตัว N เป็นตัวย่อนะครับ เป็นตัวแปร โมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ N ส่วน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม เท่ากับ V ปริมาตรที่เป็นลูกบาศก์เดซิเมตร ที่ เอส ที พี ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ หรือถ้าเป็นปริมาตรที่ เอส ที พี แต่เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะหารด้วย สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ อ่า จากนั้นเรามาลองดูถ้าโจทย์เป็นลักษณะแบบนี้เราจะมีการคิดคำนวณกันอย่างไรนะครับ สมมุติว่าโจทย์เป็นไนโตรเจน ไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์นะครับ อ่า โจทย์ข้อนี้ให้ปริมาณของไนโตรเจนมา หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม แล้วถามว่ามีออกซิเจนกี่กรัม ฟังดูดีๆนะครับ ไม่ได้บอกปริมาณของในไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์ แต่บอกเป็นปริมาณของไนโตรเจนมา แล้วถามหาปริมาณของออกซิเจนแทน บอกไนโตรเจน แล้วถามปริมาณที่เป็นอนุภาคของออกซิเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องมีการเชื่อมโยง เชื่อมโยงยังไง เชื่อมโยงจากไนโตรเจนมาที่ไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์หรือ เอ็น สอง โอ ห้า นะครับ แล้วก็มาเชื่อมโยงกับออกซิเจนนะครับ อ่า เชื่อมโยงกันทั้งสามอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองมาเริ่มต้นกัน ในนี้บอกว่ามีไนโตรเจน หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ถ้าพูดถึงมวลมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่ามวลโมเลกุลนั่นเองนะครับ นะ นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมวลนะครับ อ่ะ เอ็น สอง โอ ห้า มีไนโตรเจน หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม เรามาดูจากการคิดคำนวณ เอ็ม ดับเบิลยู ของ เอ็น สอง โอ ห้า ก่อน คิดจากอะไรครับ สิบสี่ คูณ สอง อันนี้คือ เอ็ม ดับเบิลยู ของไนโตรเจน บวกกับ สิบหก คูณ ห้า อันนี้คือของออกซิเจนนะครับ สิบสี่ คูณ สอง บวก สิบหก คูณ ห้า ตัวนี้นะครับ ได้มวลโมเลกุลออกมาเป็น ตรงนี้ได้เป็น ยี่สิบแปด บวกกับ แปดสิบ นะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด อ่า นี่คือ เอ็ม ดับเบิลยู ของ เอ็น สอง โอ ห้า มันสื่อถึงอะไรครับ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าถ้าสารนี้ หนึ่งร้อยแปด กรัม เขาจะมีไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบแปด กรัม และมีออกซิเจนอยู่ แปดสิบ กรัมนั่นเอง นี่คือไนโตรเจนและออกซิเจนนะครับ โอเค ทีนี้เรามองพอมองเห็นภาพแล้วนะครับ ถ้ามีไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบแปด จะมีออกซิเจนอยู่ แปดสิบ กรัมนะครับ อ่า เราจะใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้มาเชื่อมโยงกันนะครับ ทีนี้ถ้าเขามีไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบแปด กรัม จะมีออกซิเจนอยู่ แปดสิบ กรัมนะครับ จากในสูตรโมเลกุลเลย แล้วถ้าเขามีไนโตรเจน หนึ่งร้อยสิบสอง กรัมล่ะครับ เขาจะมีออกซิเจนกี่กรัม อ่า นี่คือสิ่งที่เราจะทำการเชื่อมโยงได้นะครับ อ่ะ ทีนี้พอมาคิดออกซิเจนกัน ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง คูณ แปดสิบ แล้วหารด้วย ยี่สิบแปด อ่า อันนี้ตัดกันได้นะครับ เหลือ หนึ่ง เหลือ สี่ นะครับ ก็จะเป็นเท่ากับ สี่แปดสามสอง สามร้อยยี่สิบ กรัม นั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้มวลของออกซิเจนมาแล้วว่าเป็น สามร้อยยี่สิบ กรัม เราสามารถหาได้แล้วครับ ว่าถ้าออกซิเจน สามร้อยยี่สิบ กรัมเนี่ย เขาจะมีกี่อะตอมนะครับ โดยใช้สูตรตัวนี้ครับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ N ส่วน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม เราสังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นกรัมของออกซิเจน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนอะตอมของออกซิเจนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะเป็นของออกซิเจนนั่นเองนะครับ อ่ะ งั้นเรามาคิดเลยนะครับ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ G ก็คือ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือ สิบหก ของออกซิเจนนะครับ และเราก็จะได้จำนวนอะตอมของออกซิเจนออกมา ตรงนี้ก็คือส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น N ที่ว่านี้นะครับ ก็จะเท่ากับตรงนี้ตัดได้นะครับ เหลือ ยี่สิบ ก็จะได้ ยี่สิบ คูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอมนั่นเอง นะครับ หรือคูณกันเลยก็ได้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบห้า อะตอม นะครับ เรียบร้อย จะเห็นว่าโจทย์นะครับคือ เอ็น สอง โอ ห้า แต่สิ่งที่ต้องการรู้คือออกซิเจนอะตอม อ่ะโอเค ทีนี้เราลองมาดูข้อนี้ แมกนีเซียมคลอไรด์ ศูนย์จุดสอง โมล มีคลอไรด์ไอออนกี่กรัม คลอไรด์ไอออนตัวนี้มาจากไหน แมกนีเซียมคลอไรด์จะเกิดคลอไรด์ไอออนก็คือก็ต่อเมื่อมันแตกตัวเท่านั้นนะครับ มันแตกตัวเป็นแมกนีเซียมสองบวกนะครับ บวกกับคลอไรด์ไอออนนะครับ อ่า ทีนี้ก็ดุลสมการโดยการคูณสองเข้าไป นั่นหมายถึงอะไรครับ ถ้าตรงนี้ ศูนย์จุดสอง โมล เราจะได้คลอไรด์ ศูนย์จุดสี่ โมลนั่นเอง เห็นไหมครับ ทีนี้หาคลอไรด์ไอออนใช่ไหมครับ เรามีมวลของคลอไรด์ไอออนแล้ว คลอไรด์เนี่ยนะครับ เวลาคิด เอ็ม ดับเบิลยู ของมัน คลอไรด์ก็เหมือนกับคลอรีนเหมือนเลย เหมือนกันเลยนะครับ ได้เท่ากับ เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ สามสิบห้าจุดห้า เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราคิด G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับโมลครับ เพื่อที่เราจะหามวลเป็นกรัมของคลอไรด์นะครับ G ส่วนด้วย สามสิบห้าจุดห้า คูณกับ ศูนย์ อ่ะ โทษทีครับ เท่ากับก่อน เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โมลนะครับ เพราะฉะนั้นมวลเป็นกรัมก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณกับ สามสิบห้าจุดห้า นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับ สิบสี่จุดสอง กรัมนั่นเอง นี่คือมวลของคลอไรด์ไอออนที่เราคำนวณได้นะครับ อ่า ต่อไปเป็น อ่า โจทย์นี้ โจทย์นี้ค่อนข้างจะยาวหน่อย และถามหลายคำถาม นักเรียนดูนะครับ สาร A สิบ กรัม เมื่อทำให้เป็นไอที่สภาวะ เอส ที พี แสดงว่าตอนนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับ พบว่ามีปริมาตรเป็น สองพันสองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สาร A ศูนย์จุดห้า โมล จะมีมวลกี่กรัม นี่คือคำถามแรก คำถามที่สอง สาร A กี่กรัม จึงจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับแอมโมเนีย สามจุดสี่ กรัม อันนี้คือคำถามที่สอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูคำถามแรกก่อนนะครับ จะทำอย่างไร เรามาดูที่ข้อมูลที่เขาให้มา สาร A สิบ กรัม ทำให้เป็น I มีปริมาตร สองพันสองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอนนี้เรากำลังพูดถึงมวลเป็นกรัม และปริมาตรลูกบาศก์เซนติเมตรที่ เอส ที พี เพราะฉะนั้นเราจับสูตรนี้มาเท่ากัน G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ V ที่เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับที่ เอส ที พี ส่วนด้วย สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ กำหนดมวลมาให้ สิบ กรัม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถจะหาได้ก็คือมวลโมเลกุลของ A นั่นเองนะครับ A มีปริมาตร สองหมื่นสองพันสี่สิบ เออ โทษที สองหมื่นสองพันสี่ร้อย สองพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ หารด้วย สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ตรงนี้แก้สมการนะครับ ตรงนี้ตัดกันได้ สิบ นะครับ ย้าย เอ็ม ดับเบิลยู ขึ้นไปทางด้านขวานะครับ ย้าย สิบ ไปคูณกัน เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของสาร A คือ หนึ่งร้อย ครับ นี่คือข้อมูลที่เราจะต้องใช้ข้อนี้สำคัญมาก ทีนี้สาร A ศูนย์จุดห้า โมลจะมีมวลกี่กรัม สามารถหาได้เลยครับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับโมล เพราะฉะนั้นมวลที่ได้ก็จะเท่ากับ เอ็ม ดับเบิลยู คูณกับโมลนั่นเอง เอ็ม ดับเบิลยู เราได้แล้วคือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณกับโมล ในข้อนี้ให้มา ศูนย์จุดห้า โมล ก็จะได้มวลเป็นกรัมเท่ากับ ห้าสิบ กรัมนั่นเอง นี่คือคำตอบแรกของคำถามแรกนะครับ ต่อมาเรามาดูอันที่สอง สาร A กี่กรัม จึงจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับแอมโมเนีย สามจุดสี่ กรัม เรามาดูก่อน แล้วแอมโมเนีย สามจุดสี่ กรัม เขามีอนุภาคเท่าไหร่นะครับ แอมโมเนีย สามจุดสี่ กรัม อันนี้เป็นโมเลกุลเนาะ แอมโมเนีย สามจุดสี่ กรัม ก็เราก็จะใช้สูตร G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับจำนวนอนุภาคนะครับ หารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม แทนค่าเข้าไป ครูย้าย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม ไปคูณกับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะครับ ก็จะได้ว่า สามจุดสี่ คูณ อ่ะ หารก่อน หารด้วย สิบเจ็ด นะครับ คูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม นี่คือจำนวนอนุภาคของใน ในแอมโมเนียนะครับ ของแอมโมเนีย จากนั้นเราจะมาหามวลเป็นกรัมที่มีจำนวนอนุภาคเท่านี้กัน ของสาร A อ่ะ มาดูต่อมา ทีนี้เราจะดูของสาร A นะครับ ว่าสาร A จะหนักกี่กรัม ถ้ามีจำนวนอนุภาคเท่านี้นะครับ เราจะหาจากอะไร เพราะหาจากจำนวนอนุภาคตรงนี้นั่นเอง ครูขอคิดเป็นตัวเลขก่อนนะครับ ตรงนี้ตัดกันได้ ศูนย์จุดสอง ครับ เพราะฉะนั้นจำนวนอนุภาคของตรงนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อนุภาคนะครับ ทีนี้พอเราได้อนุภาคตรงนี้แล้ว เราก็มาหามวลเป็นกรัมของ A กัน G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ N ส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม จากนั้นเราแทนอนุภาคของเราลงไปครับ เราแทน เอ็ม ดับเบิลยู ของ A ลงไปครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า G ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม แล้วหารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ G เท่ากับ ยี่สิบ กรัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ A เท่ากับ ยี่สิบ กรัมนะครับ ที่มีจำนวนอนุภาคเท่ากับแอมโมเนีย หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ นี่คือคำตอบที่สอง โอเคนะครับ ครูมีแบบฝึกทักษะความคิดลบยอดมาให้ลองทำดู นักเรียนสามารถทำโจทย์สามข้อนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าได้แล้วก็ส่งแบบฝึกหัดให้ครูได้เลย สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ